มหากาพย์ดราม่าปัญหาซีรีส์ HarryPotter กับบรรดานักแสดงแล้วก็ป้า J.K. Rowling มาเสิร์ฟอีกแล้วครับ ร้อนๆเลย เอาจริงไม่อยากจะใส่ใจเลย แต่ความที่ช่องเรามันคือ Potter Creator ก็ต้องอัปเดตความเป็นมาเป็นไปกันสักหน่อย เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นเส้นทางว่ากว่าซีรีส์เรื่องนี้จะได้ฉาย พวกเขาต้องเจอกับปัญหาที่ดูเหมือนว่าตัวเองจะก่อขึ้นเองยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ มีการประกาศแคสต์นักแสดง หก นักแสดง หก ตัวละคร ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ห้า ตัวละคร ดัมเบิลดอร์ มักกอนนากัล ฟิลช์ ควิเรล และแฮกริด ทั้ง ห้า คนแทบจะไม่มีปัญหากับชาวเน็ตเลย ยกเว้นอยู่คนเดียว นั่นก็คือเซเวรัส สเนป ที่ Warner และ เอช บี โอ เลือกนักแสดงผิวสีอย่างปาปาเอสซิดูมารับบทนี้ ซึ่งประเด็นดราม่าใหญ่ล่าสุดมันอยู่ตรงนี้ครับ หลังศาลฎีกาอังกฤษตัดสินว่าผู้หญิงตามกฎหมาย หมายถึงเพศหญิงโดยกำเนิดเท่านั้น หรือจะขยายความให้ชัดอีกทีก็คือ ผู้หญิงและเพศ ภายใต้พระราชบัญญัติความเท่าเทียม หมายถึงบุคคลที่เกิดมาเป็นผู้หญิงตามชีววิทยาเท่านั้น หลังจากรัฐบาลสกอตแลนด์พยายามจะขยายคำนิยามของคำว่าผู้หญิง ให้ครอบคลุมถึงผู้หญิงข้ามเพศด้วย แต่ถึงจะตัดสินไปแล้ว ศาลเขาก็ยังคงยืนยันนะครับว่าบุคคลข้ามเพศยังคงจะได้รับความคุ้มครอง จากการเลือกปฏิบัติภายใต้กฎหมายดังกล่าว ในฐานะผู้ที่มีความเปลี่ยนแปลงเพศตามกฎหมาย ซึ่งจริงๆเรื่องนี้แอดก็ไม่อยากจะเอา J.K. Rowling มาเกี่ยวโยงกับการตัดสินครั้งนี้สักเท่าไหร่ แต่ทุกคนก็คงเห็นนะว่าเธอก็ต่อสู้กับเรื่องนี้มาตลอด คือถ้าพูดถึงเรื่องดราม่าคนข้ามเพศ ก็คงจะนึกถึง J.K. Rowling เจ้าของโลกเวทมนต์ Harry Potter ไปโดยปริยาย ซึ่งเธอเองก็คงเลี่ยงไม่ได้เหมือนกัน เอาจริงเธอก็ไม่ได้อยากเลี่ยงด้วย เธอก็ไฟท์มาเยอะอยู่กับเรื่องของสิทธิสตรีนะ ซึ่งพอศาลอังกฤษตัดสินมาแบบนี้สำหรับเธอมันก็คือชัยชนะนะ ปฏิเสธไม่ได้ เพราะในความเชื่อของเธอเธอก็ย้ำมาโดยตลอดว่า สิทธิของผู้หญิงข้ามเพศ ไม่ควรแลกมาด้วยสิทธิของผู้หญิงที่เกิดตามเพศกำเนิด ทุกคนคิดว่ายังไงครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะ พอศาลตัดสินมาแบบนี้ J.K. Rowling ก็เลยรีบลงรูปตัวเอง พร้อมกับแคปชั่นเด็ดๆว่า ฉันชอบเวลาที่วางแผนอะไรไว้ แล้วมันสำเร็จลุล่วง แน่นอนครับว่ารูปนี้ก็ถูกเอาไปปั่นข่าวไปในหลายทิศทางเลย ทิศทางแรกก็คือ เธอลงรูปเพื่อแสดงถึงชัยชนะของเธอ ที่เธอต่อสู้มาอย่างยาวนาน จนถึงขั้นที่ว่าแม้กระทั่งเปโดร ปาสกาลก็ไม่พอใจกับสิ่งนี้ เขาเป็นนักแสดงชายแห่งยุคที่สนับสนุนสิทธิคนข้ามเพศอย่างเต็มตัวครับ และอาจจะด้วยว่าน้องของเขาก็เป็นหญิงข้ามเพศด้วย ซึ่งเปโดรก็ตอบโต้ เจ เค ว่า นี่มันแย่มาก น่าขยะแขยงที่สุด นี่มันคือพฤติกรรมของคนขี้แพ้น่ารังเกียจ แน่นอนว่าเปโดรก็โดนคอมเมนต์จากผู้ที่เห็นด้วยกับการตัดสิน โดยพวกเขาบอกว่าใครกันแน่นะที่เป็นผู้แพ้ ไม่น่าจะใช่ เจ เค ทิศทางที่สองที่เกิดจากรูปที่เธอลงบน X มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวประกาศแคสนักแสดงไม่นานครับ จนหลายคนก็เอาไปเชื่อมโยงว่าเธอยินดีและยอมรับกับแคสนักแสดงทั้ง หก คน รวมถึงตัวของปาปาเอซิดูในบทสเนปด้วย ซึ่งส่วนตัวแอดนะ แอดเชื่อว่ารูปนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวข้องกับข่าวแคสนักแสดงเลย แต่ก็นะครับชาวเน็ตก็ช่างเชื่อม เชื่อมเก่ง ก็เอาไปปั่นผสมกันจนมั่วไปหมด ทีนี้เรามาย้อนดูเรื่องของคำตัดสินของศาลเรื่องที่ว่าผู้หญิงข้ามเพศไม่ใช่ผู้หญิง แน่นอนว่าคำตัดสินสร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มบุคคลข้ามเพศ และคนที่สนับสนุนคนข้ามเพศมากมายในอังกฤษ หลายคนมองว่าคำสั่งนี้คือการดูถูกคนข้ามเพศ พยายามลบตัวตนของคนข้ามเพศออกไปจากสังคม บั่นทอนความเป็นจริง และคุกคามความปลอดภัยของบุคคลข้ามเพศ จนล่าสุดตอนนี้ทางสมาคมศิลปะของอังกฤษ พวกเขาได้ออกมาล่าลายเซ็นนักแสดง และทุกคนที่อยู่ในวงการบันเทิง มันเป็นการลงนามในจดหมายเปิดผนึก เพื่อที่จะคัดค้านคำสั่งและคำตัดสินของศาล ซึ่งตอนนี้ก็มีคนมาลงชื่อมากกว่า สี่ร้อย คนแล้วนะครับ หลายคนก็คงอยากรู้นะครับว่ามีใครบ้างนะที่มาลงรายชื่อ ซึ่งก็มีนักแสดงอังกฤษหลายคนเลยครับ อย่างเช่นนิโคล่าโคแลนจากบริดเจอร์ตัน เบลล่าแรมซี่จาก The Last of Us ซึ่งก็แน่นอนว่ามีนักแสดงจากโลกเวทมนต์อย่างเอ็ดดี้เรดเมนหรือว่านิวส์คามันเดอร์ เคที่เหลียงหรือว่าโชแชงก็ลงนามกับเขาด้วย และอีกคนที่เพิ่งก้าวเท้าเข้าสู่โลกเวทมนต์หมาดๆอย่างปาปาเอซิดู นักแสดงชายที่เคยเข้าชิงรางวัลเอมมี่ในสาขานักแสดงนำจากซีรีส์ I May Destroy You ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคนข้ามเพศ ก็ลงนามในการคัดค้านนี้ด้วย ซึ่งเหล่าแฟนๆ HarryPotter รวมถึงแอดก็มีความสงสัยเล็กๆว่า แล้วอย่างนี้ J.K. Rowling เธอจะตอบสนองยังไงกับเรื่องนี้ คือถึงขั้นที่บางคนอยากให้เธอใช้อำนาจในฐานะเจ้าของบทประพันธ์ที่เธอมี ลงด่าปาปาซะ ไล่เขาออกไปซะ ซึ่ง เจ เค ก็ไม่รอให้เราสงสัยนานเกินไปครับ เธอออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว โดย J.K. Rowling เธอยืนยันอย่างชัดเจนว่า เธอจะไม่ไล่ปาปาเอซิดูออกจากซีรีส์ Harry Potter ของ เอช บี โอ เพียงเพราะความเห็นที่แตกต่างในเรื่องของบุคคลข้ามเพศ เธอไม่มีอำนาจที่จะไล่ใครออก หรือต่อให้มีเธอก็ไม่ทำ ฉันไม่มีอำนาจที่จะไล่นักแสดงออกจากซีรีส์ หรือถ้าฉันมีอำนาจนั้นฉันก็ไม่ทำ ฉันไม่เคยมีความคิดที่จะพรากหน้าที่การงาน หรือรายได้ของบุคคลอื่น เพียงเพราะพวกเขามีความเชื่อที่ว่าควรได้รับการคุ้มครองทางกฎหมาย ซึ่งแตกต่างจากความคิดเห็นของฉัน ก็ประมาณว่าเธอจะไม่ไล่ใครออก เพียงเพราะเขามีความเชื่อต่างจากเธอ J.K. Rowling มีความชัดเจนและยึดมั่นในอุดมการณ์ของเธอมากๆนะครับ แม้ความเห็นของเธอจะไปขัดหูขัดตาหรือขัดใจใคร ซึ่งส่วนตัวแอด แอดก็ยังมีความเชื่อว่า J.K. Rowling น่าจะมีส่วนร่วมในการคัดเลือกนักแสดงเซตนี้ แต่อาจจะไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จขนาดนั้น คงไม่ถึงขนาดที่มีอำนาจชี้ชะตาชี้ขาด หรือว่าลงดาบใคร อย่างเคซี่บรอย ซี อี โอ ของ เอช บี โอ ก็เคยบอกเอาไว้ว่า เจ เค มีส่วนร่วมในกระบวนการการคัดเลือกผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับ ดังนั้นการเลือกนักแสดงเธอก็คงมีส่วนร่วมไม่ต่างกัน ซี อี โอ ของ เอช บี โอ ยังบอกอีกว่า ความเห็นของ เจ เค ที่มีต่อกลุ่มคนข้ามเพศ ไม่ได้ส่งผลต่อการเลือกหรือจ้างใคร ไม่มีการแทรกแซงจากมุมมองของเธอ พวกเขายังบอกอีกว่าการร่วมงานกับ J K. Rowling ไม่ใช่เรื่องใหม่ พวกเขาทำงานมาด้วยกัน ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ ส่วนความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในมุมมองของ เจ เค มันคือเรื่องส่วนตัว เจ เค มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเหล่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในความเป็นจริง ซีรีส์ Harry Potter ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงอยู่แล้ว เคซี่บรอยยังบอกอีกว่า ถ้าหากคุณต้องการที่จะตอบโต้กับเธอ คุณก็สามารถเข้าไปใน Twitter เธอได้ feel แบบถ้าอยากทะเลาะกันก็ไปทะเลาะกันในนั้น ไม่ต้องมายุ่งกับซีรีส์กูอะไรประมาณนี้ ดังนั้นทุกคนเราต้องแยกกันให้ออกนะครับ ระหว่างความคิดเห็นส่วนตัวที่เกี่ยวกับคนข้ามเพศของ เจ เค กับตัวซีรีส์ที่ไม่มีทางที่จะถูกแทรกแซงจากความคิดเห็นส่วนตัวได้ แม้ว่าบางคนอาจจะอยากให้ เจ เค ไล่ปาปาออก เพราะไม่ตรงปกอย่างที่คาดหวังไว้ก็ตาม ส่วนนักแสดงในจักรวาลหลักมีใครออกมาพูดเรื่องนี้บ้าง เท่าที่รู้ตอนนี้ไม่ได้มีใครออกมาพูดอย่างชัดเจนนะ ที่เรารู้แน่ๆก็คือ Daniel Radcliffe แล้วก็เอมมาวัตสันก็น่าจะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ เจ เค อย่างชัดเจน ส่วนรูเพิร์ตกลินเขาเคยบอกว่าเขานับถือ เจ เค เหมือนป้าคนหนึ่งถึงจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดของเธอก็ตาม แต่ล่าสุดบอนนี่ไรท์เจ้าของบทบาทจินนี่วีสลีย์เธอได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับซีรีส์ Harry Potter และตัวละครจินนี่ที่กำลังจะได้นักแสดงหน้าใหม่มารับบทนี้ต่อจากเธอ เธอคิดว่ามันเจ๋งดีที่จะได้เห็นจินนี่คนต่อไป คนที่สามารถให้ชีวิตใหม่กับตัวละครของเธอ รวมถึงตัวละครอื่นๆด้วย และสิ่งที่เธออยากจะบอกกับนักแสดงทุกคนที่เพิ่งก้าวเท้าเข้ามาอยู่ในโลกเวทมนต์ เธอบอกว่าขอให้สนุกกับทุกนาทีในเรื่องนี้ นั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันจะพูด โดยเธอแทบจะไม่ได้พูดถึงความขัดแย้ง และเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเลย ในขณะที่ก่อนหน้านี้ ชายผู้ไม่เคย move on จากโลกเวทมนต์อย่างทอมเฟลตัน หรือว่าเดรโกมัลฟอยเขาก็บอกว่าผมคิดว่าเราทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เห็นโลกเวทมนต์ดำเนินต่อไปนะครับ ผมนี่ตั้งตารอที่จะไปเคาะประตูหน้าบ้านเดรโกคนใหม่ทำให้เขาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนั้น หรือไม่ก็แอบเข้าไปเป็นตัวประกอบเดินเล่นอยู่หลังฉาก ซึ่งนับตั้งแต่ซีรีส์ประกาศสร้าง จนมาถึงการคัดเลือกนักแสดงที่เป็นดราม่าทอมก็ไม่เคยออกมาพูดถึงความขัดแย้งและเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเลยสักครั้ง แต่ก็ไม่วายโดนแซะว่าพยายามตีมึนกับปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆที่มองข้าม มีข่าวว่าซีรีส์น่าจะเริ่มถ่ายทำปลายปีนี้ครับ ซึ่งนั่นแปลว่า cast นักแสดงกับตัวละครที่เหลือ รวมถึง สาม ตัวละครหลัก อย่างแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่อาจจะได้รับการ confirm และประกาศอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้โปรดแสดงความคิดเห็นใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับ แอดเห็นคอมเมนต์เชิงบูลลี่เยอะมาก พูดเลยว่าไม่โอเคมากๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย